อ่ะเนาะมื้อนี้เนาะมีหลาย เอฟ ซี หลายคนว่าอยากเห็นว่าบุญมีขี่รถจักรอันนั้นมาโรงเรียนขอเบิ่งรถแหน่นี่เนาะรถข่อยเนาะรถอ่าซื้อมาแต่ประเทศลาวเพราะว่าข่อยซื้อนำคนเวียดเนาะคนเวียดขายเนาะก็ซื้ออยู่ประเทศลาวนั่นแหละอืมซื้อในปีสองพันสิบเอ็ดเนาะก็ซื้อในปีสองพันสิบเอ็ดตอนนั้นแล้วพอดีเขื่อนแตกอยู่เมืองสนามไซตอนนั้นก็รถข่อยมันก็อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นมันก็ปิ้วไปนำสายลมมาแล้วก็มาแป้งใหม่เนาะจะเบิ่งตามสภาพรถเนาะเพราะว่าอันนี้เนี่ยไอ้สังต้องเด้อมันก็ปิดก่อนมาหมอๆแน่นี่ต้องเด้อมันเนาะมันมันก็แตกแล้วมันเฒ่าแล้วมันหลายปีเนาะสำหรับคันเร่งนี่ก็เวลาเฮาขี่ไวหลายมันก็ค่อยแต่แท้ๆแต่ซี่นี่แหละเพราะว่าทุกอย่างนะอืมน้ำมันรถขี่มาโรงเรียนนี่ก็ถ้าเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ทิศหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทถ้าเป็นเงินลาวก็แสนปลายสองแสนเนาะเพราะว่าเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะเศร้าลักหรือว่าเศร้ากิโลเนาะเพราะว่าข่อยเที่ยวโรงเรียนข่อยกับเพื่อนใกล้กันเศร้ากิโลเพราะว่าข่อยมานี่เพื่อว่าใส่น้ำมันหลายจังซั่นเวลาว่าเฮาขี่ไปหันไปนี่มันก็เปลืองหลายเนาะสำหรับรถ
ติดให้ข้อยเบิ่งได้บ่ติดให้ข้อยเบิ่งได้บ่
ติดให้เบิ่งบ่ติดเนาะ
อ๋อ
มันก็มีเทโบมีเทโบสำหรับสำหรับสำหรับรถข่อยนี่มีเทโบนำเบิ่งแต่ติดปั๊บเห็นบ่เขาอัดปากเบิดพุ่นเห็นบ่มันมันมีเทโบเทโบรถข่อยธรรมดาบ่พี่ระดับจากให้มาหมดเองบ่หามีกระแจก็ได้นะสบายติดไปได้สบายเลยเขาว่าคนขี้ลักสิเอาไปเนี่ยเอาไปเลยโหลดสบาย